ลองจินตนาการดูสิ ว่าถ้าวันหนึ่งคุณถูกขังอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยกำแพงสูงทึบ เสียงตะโกนโหยหวนจากนักโทษรอบข้าง และความสิ้นหวังที่กัดกินหัวใจทุกวินาที นั่นแหละคือสิ่งที่หลายคนเรียกกันว่า ขุมนรกบนดิน ในประวัติศาสตร์ของโลก มีคุกบางแห่งที่ไม่ได้เป็นเพียงที่กักขัง แต่กลับเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความน่ากลัว ความโหดร้าย และเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 5 คุกที่น่ากลัวที่สุดในโลก คุกที่ถูกขนานนามว่าเป็นสถานที่แห่งความตายและความสิ้นหวัง แล้วคุณล่ะจะกล้าฟังจนจบหรือไม่ เราไปรับชมกันดีกว่าค่ะ อันดับที่ 1 คุกอัลคาทราซ ตั้งอยู่ที่เกาะอัลคาทราซในอ่าวซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา จุดเริ่มต้นของเกาะ เป็นเกาะอัลคาราซ ถูกค้นพบตั้งแต่ปี 1775 โดยนักสำรวจชาวสเปน และตั้งชื่อว่า ไอซีดิลอสอาคาลัส แปลว่าเกาะนกกระทุง เพราะเต็มไปด้วยนกทะเล ต่อมาในทศวรรษที่ 19 กองทัพสหรัฐเข้ามาสร้างป้อมปราการ และใช้เกาะนี้เป็นฐานทัพป้องกันเมือง จากป้อมทหารสู่คุก ในปี 1860 เกาะนี้ถูกดัดแปลงให้เป็นคุกทหารสำหรับขังทหารที่กระทำผิด จนถึงปี 1934 กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้เปลี่ยนที่นี่ให้เป็นคุกกลาง ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวดที่สุดในยุคนั้น จุดประสงค์คือไว้ขังนักโทษที่เป็นตัวปัญหาจากเรือนจำอื่น เช่น ผู้ก่อการร้าย หัวหน้าแก๊งมาเฟีย หรือฆาตกรต่อเนื่อง และชื่อเสียงของคุกอัลคาราซถูกเรียกว่า The Rock หรือเกาะหิน เพราะล้อมรอบด้วยทะเลที่หนาวจัด กระแสน้ำแรง และมีฉลามที่หิวโหย นักโทษถูกส่งมาที่นี่ มักเป็นผู้ที่เคยพยายามหลบหนีจากเรือนจำอื่นมาแล้ว นักโทษชื่อดังที่เคยอยู่ อย่างเช่น อัลคาโปน เจ้าพ่อมาเฟียชื่อก้องของโลก จอร์จ เมอร์แชกัน นักเลงชื่อดัง และนักโทษอันตรายอีกนับร้อย ชีวิตในคุกอัลคาทราซ คุกนี้ถูกออกแบบให้เข้มงวดและโหดกว่าที่อื่น นักโทษมีสิทธิ์เพียง 4 อย่างเท่านั้น 1. อาหาร 2. เสื้อผ้า 3. ที่อยู่อาศัย และ 4. การรักษาพยาบาล สิ่งอื่นๆ เช่น การอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือทำกิจวัตรต่างๆ ถือเป็นสิทธิพิเศษ ที่ต้องแลกมาด้วยความประพฤติดี ห้องขังมีขนาดเล็กมาก ประมาณ 1.5 คูณ 2.7 เมตร นักโทษใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและตึงเครียด ตลอดช่วงที่เปิดใช้งาน มีนักโทษพยายามหลบหนี 36 คนจาก 14 ครั้ง ส่วนใหญ่ถูกจับได้หรือเสียชีวิตกลางทาง แต่มีกรณีที่โด่งดังที่สุด การแหกคุกอัลคาทราซ ปี 1962 นักโทษ 3 คน ได้แก่ แฟรงค์ มอริส และพี่น้องตระกูลแองกลิน พวกเขาขุดกำแพงห้องขัง ทำตุ๊กตาใบหน้าจากปูนปลาสเตอร์เพื่อหลอกผู้คน จากนั้นใช้แพทำเองจากเสื้อกันฝนกว่า 50 ตัว แล้วหายตัวไปในทะเล จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าพวกเขารอดชีวิตหรือจมน้ำตายจริงๆ กลายเป็นหนึ่งในปริศนาลึกลับที่สุดของคุกแห่งนี้ และในปี 1963 คุกอัลคาทราซถูกปิดเนื่องจากค่าใช้จ่ายสูงเกินไป และสภาพอาคารที่ทรุดโทรม หลังจากนั้นเกาะถูกเปิดเป็นสถานที่เที่ยวและพิพิธภัณฑ์ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวหลายคนรายงานว่าได้ยินเสียงแปลกๆ เช่น ประตูเหล็กกระแทก เสียงกรีดร้อง หรือเงาลึกลับภายในห้องขัง แม้คุกอัลคาทราซจะปิดไปนานแล้ว แต่ชื่อเสียงของมันยังคงเป็นตำนานที่โลกพูดถึง มันไม่ใช่เพียงคุกธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสิ้นหวังที่ไม่มีวันหนีรอด อันดับที่ 2 คุก Black Dolphin ตั้งอยู่ที่เมืองโซอิเลส ใกล้ชายแดนคาซัคสถาน ประเทศรัสเซีย จุดกำเนิด คุก Black Dolphin ถือเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เก่าแก่ที่สุดของรัสเซีย สร้างขึ้นตั้งแต่ทศวรรษที่ 18 เดิมใช้เป็นเรือนจำทหารในสมัยจักรวรรดิรัสเซีย ก่อนการถูกปรับเปลี่ยนเป็นคุกสำหรับนักโทษที่อันตรายที่สุดในประเทศ ทำไมถึงชื่อ Black Dolphin มาจากรูปปั้นโลมาสีดำที่ตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าของเรือนจำ รูปปั้นนี้เป็นผลงานฝีมือนักโทษเอง และกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้คุกแห่งนี้มีชื่อเสียงไปทั่ว เบื้องหลังความสวยงามนั้นกลับซ่อนความโหดร้ายและความสิ้นหวังที่หาคำเปรียบไม่ได้ นักโทษที่อยู่ในแบล็กดอลฟินไม่ใช่นักโทษธรรมดา ส่วนใหญ่เป็นฆาตกรต่อเนื่อง ผู้ก่อการร้ายและอาชญากรที่โหดร้ายที่สุด มีนักโทษหลายพันคนที่ร่วมกันก่อคดีฆ่ามนุษย์นับหมื่นราย ที่นี่จึงถูกขนานนามว่า สุสานของนักโทษ เพราะแทบไม่มีใครได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอีกเลย ระบบการควบคุมสุดเข้มงวด คุกนี้ออกแบบมาเพื่อตัดขาดทุกความหวังของนักโทษ กฎเหล็กที่เข้มงวด เช่น ทุกครั้งที่นักโทษถูกพาออกจากห้องขังต้องถูกปิดตา เจ้าหน้าที่จะบังคับให้ก้มตัว เดินหลังงอ มีมือถูกล็อกไว้ทางด้านหลัง เพื่อไม่ให้นักโทษจำเส้นทางหรือหาทางหลบหนีได้ มีการตรวจสอบนักโทษทุก 15 นาทีตลอด 24 ชั่วโมง ห้องขังมีขนาดเล็ก และถูกเฝ้าด้วยกล้องวงจรปิดตลอดเวลา ชีวิตในแบล็กดอลฟิน นักโทษถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ต้องทำงานใช้แรงวันละหลายชั่วโมง เช่น งานฝีมือหรืองานหนักในเรือนจำ อาหารที่ได้รับมีเพียงซุป ขนมปัง และชาที่แทบไม่เพียงพอ ไม่มีสิ่งบันเทิง ไม่มีการเยี่ยมญาติ หรือแทบไม่มีสิทธิ์เลยในหลายกรณี พวกเขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง นักโทษที่นี่เกือบทั้งหมดถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โอกาสที่จะได้รับการปล่อยตัวมีน้อยมาก หรือแทบเป็นศูนย์ ทำให้คุกแบล็กดอลฟินถูกเรียกว่าคุกที่ไม่มีวันได้ออกมา ความน่ากลัวที่หลงเหลือคุกแบล็กดอลฟินไม่ได้มีเพียงชื่อเสียงเพียงเพราะความโหดร้ายของนักโทษเท่านั้น แต่ยังเพราะระบบการควบคุมที่โหดร้ายจนหลายคนเชื่อว่ามันคือสถานที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อพรากความเป็นมนุษย์ออกไปทีละน้อย อันดับที่ 3 คุก La Sabaneta เมืองมาลากาอิโบ ประเทศเวเนซุเอลา จุดกำเนิดคุกลาซาบานิตา สร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 20 โดยรัฐบาลเวเนซุเอลา เดิมทีออกแบบมาสำหรับนักโทษเพียงประมาณ 700 ถึง 800 คน แต่ความเป็นจริงกลับมีนักโทษถูกขังเกินจำนวนมากกว่า 3,500 ถึง 4,000 คน จนกลายเป็นหนึ่งในคุกที่มีความแออัดที่สุดในโลก ความแออัดนี้ทำให้สภาพความเป็นอยู่ย่ำแย่สุดขีด ห้องขังหลายห้องแทบไม่มีที่ให้นอน นักโทษจำนวนมากต้องผลัดกันนอนบนพื้นปูนแข็ง ขาดอาหาร น้ำสะอาด และการรักษาพยาบาลที่เพียงพอ ส่งผลให้โรคระบาดและความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ การควบคุมที่ล้มเหลวนี้ เจ้าหน้าที่ในคุกมีจำนวนน้อยเกินไป และมักไม่สามารถควบคุมนักโทษได้จริง หลายครั้งอำนาจการควบคุมกลับตกอยู่ในมือของแก๊งนักโทษที่มีอาวุธครบมือ ภายในคุกจึงเหมือนเมืองเล็กๆ ที่นักโทษเป็นผู้ปกครองกันเอง เกิดการแบ่งเขตอิทธิพลระหว่างแก๊ง และมักมีการปะทะนองเลือดเป็นระยะ ความโหดร้ายที่ถูกบันทึกไว้ในปี 1994 เกิดเหตุการณ์รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่ง เมื่อแก๊งนักโทษก่อเหตุจลาจล ส่งผลให้นักโทษเสียชีวิตกว่า 100 ราย ภายในเวลาไม่กี่วัน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้คุกลาซาบานิตากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความน่าสะพรึงกลัว นักโทษบางคนเล่าว่าที่นี่ไม่ต่างจากสนามรบขนาดย่อมที่ใครอ่อนแอกว่าก็ต้องตาย ชีวิตในคุกลาซาบานิตา นักโทษส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาแก๊งเพื่อความอยู่รอด สภาพความเป็นอยู่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัวที่จะถูกทำลายได้ทุกเมื่อ ซึ่งหลังจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์และแรงกดดันจากนานาชาติ รัฐบาลเวเนซุเอลาตัดสินใจปิดคุกลาซาบินาตาในปี 2013 นักโทษหลายพันคนถูกย้ายไปคุกอื่น แต่ชื่อเสียงของที่นี่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในคุกที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของละตินอเมริกา ความน่ากลัวยังมีความหลงเหลือ ซึ่งคุกลาซาบานิตาไม่ได้ขึ้นชื่อแค่เพียงความแออัดเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อระบบการควบคุมพังทลาย ความโหดร้ายของมนุษย์ก็จะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไร้ขอบเขต จนกลายเป็นสถานที่ที่ถูกจดจำว่าเป็นนรกบนดินที่แท้จริง อันดับที่ 4 คุก Carandiru นครเซาโปโล ประเทศบราซิล จุดเริ่มต้นของคุกนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1920 และเปิดใช้งานในปี 1956 เดิมออกแบบมาเพื่อเป็นเรือนจำสมัยใหม่ในยุคนั้น รองรับนักโทษหลายพันคน แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับกลายเป็นหนึ่งในคุกที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก โดยมีความแออัดและความเสื่อมโทรม คุกแห่งนี้ถูกออกแบบให้รองรับนักโทษประมาณ 3,000 คน แต่ในความเป็นจริงกลับมีนักโทษถูกขังมากถึง 7,000 ถึง 8,000 คน ความแออัดทำให้สภาพความเป็นอยู่เลวร้าย ห้องขังแออัด อาหารไม่เพียงพอ การรักษาพยาบาลแทบไม่มี ส่งผลให้โรคติดต่อ โดยเฉพาะ HIV และวัณโรค ระบาดอย่างหนัก นักโทษจำนวนมากเสียชีวิต เพราะการแพทย์ที่ล้มเหลว เจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ภายในคุกมีกลุ่มแก๊งนักโทษที่มีอาวุธและกำหนดกฎเกณฑ์กันเอง ทำให้ Carandiru เป็นเสมือนเมืองใต้ดินของนักโทษที่เต็มไปด้วยการค้ายา การพนัน และความรุนแรง เหตุการณ์สังหารหมู่ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้คุก Carandiru ถูกจดจำตลอดกาล คือการสังหารหมู่ในปี 1992 วันที่ 2 ตุลา 1992 เกิดเหตุจลาจลระหว่างแก๊งนักโทษ เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกเรียกเข้ามาควบคุมสถานการณ์ แต่แทนที่จะใช้วิธีเจรจา หรือสลายการจลาจลแบบควบคุม กลับมีการบุกเข้าไปปราบปรามอย่างรุนแรง ผลลัพธ์คือนักโทษกว่า 100 คนเสียชีวิตภายในไม่กี่ชั่วโมง เหตุการณ์นี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมในเรือนจำที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบราซิล และมีเสียงสะท้อนจากสังคมว่าหลังเหตุการณ์ดังกล่าว คุก Carandiru ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากทั้งในและต่างประเทศ ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลวของระบบเรือนจำและการละเมิดสิทธิมนุษยชน และเรื่องราวนี้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ Carandiru 2003 ซึ่งสะท้อนสภาพชีวิตที่สิ้นหวังในเรือนจำแห่งนี้ หลังจากแรงกดดันจากสังคมและนานาชาติ คุก Carandiru ถูกสั่งปิดในปี 2002 อาคารหลายส่วนถูกทุบทิ้ง และปัจจุบันพื้นที่บางส่วนถูกปรับใช้ใหม่ แต่ความทรงจำและชื่อเสียงของที่นี่ก็ยังคงในหน้าประวัติศาสตร์ เป็นคุกที่เต็มไปด้วยความตายและความสิ้นหวัง คุก Carandiru อาจหายไปแล้วในแผนที่ แต่ชื่อของมันยังคงหลอกหลอนผู้คน เพราะมันไม่ใช่แค่คุก แต่เป็นภาพสะท้อนเมื่อมนุษย์ถูกตัดขาดจากความหวัง และบังคับให้อยู่ร่วมกันในความโกลาหล ความรุนแรงจึงกลายเป็นกฎเพียงข้อเดียวที่มีอยู่ และในช่วงสุดท้าย เราก็มาถึงคุกอันดับที่ 5 คุก Tadmor เมืองปัลไมรา หรือที่รู้จักกันในชื่อ Tadmor ประเทศซีเรีย จุดกำเนิด เดิมที Tadmor เป็นทหารเก่าในช่วงที่ซีเรียอยู่ภายใต้ปกครองของฝรั่งเศส ต่อมาในยุคหลังปี 1950 รัฐบาลซีเรียได้ปรับเปลี่ยนที่นี้ให้กลายเป็นเรือนจำความมั่นคง ใช้ขังนักโทษการเมือง ผู้ต้องสงสัยก่อการร้าย และอาชญากรทั่วไป ภาพลักษณ์ของคุก Tadmor ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงคุก แต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาล มีชื่อเสียงในฐานะคุกแห่งความตาย เพราะผู้ที่ถูกส่งไปขังมักไม่ค่อยได้มีโอกาสกลับออกมา หลายคนเชื่อว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ที่คุมขัง แต่คือสถานที่สำหรับทำลายศัตรูของรัฐ ชีวิตในคุก Tadmor ห้องขังมืด ทึบ แออัด นักโทษแทบไม่มีที่นอน อาหารและน้ำมีเพียงเล็กน้อย ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต นักโทษจำนวนมากเล่าว่า พวกเขาต้องอยู่กับความหวาดกลัวตลอดเวลา เพราะไม่รู้ว่าถูกทำโทษเมื่อไหร่ ความรุนแรงและการละเมิดสิทธิมนุษยชนถือเป็นเรื่องปกติในคุกแห่งนี้ และเหตุการณ์สังหารหมู่ปี 1980 หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อเสียงของ Tadmor กลายเป็นตำนานแห่งความโหดร้าย หลังจากมีการอพยพลอบสังหารประธานาธิบดีฮาเฟซอัล อัสซาน กองกำลังของรัฐบาลบุกเข้าไปในคุก Tadmor ภายในคืนเดียวมีรายงานว่านักโทษกว่า 1,000 คนถูกสังหารหมู่โดยไม่มีการไต่สวน เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจไปทั่วโลก และทำให้คุก Tadmor ถูกขนานนามว่าเป็นสุสานของผู้บริสุทธิ์ ตลอดหลายทศวรรษ คุก Tadmor ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องในฐานะเรือนจำการเมืองที่น่ากลัวที่สุดของซีเรีย ปี 2001 รัฐบาลประกาศปิดคุก Tadmor แต่ไม่นานก็กลับมาเปิดใช้งานอีกครั้งในช่วงสงครามกลางเมืองซีเรีย ปี 2015 กลุ่มไอซิสบุกเข้ายึดเมืองปัลไมราและทำลายอาคารคุก Tadmor จนราบคาบ ถึงแม้อาคารจะไม่เหลืออยู่แล้ว แต่ชื่อเสียงความน่ากลัวของมันยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ 5 คุกที่น่ากลัวที่สุดในโลก จากอัลคาทราซที่ถูกขนานนามว่าเกาะที่ไม่มีวันหนีได้ ไปจนถึง Black Dolphin ที่นักโทษแทบไม่มีโอกาสได้กลับออกมา คุก La Sabaneta และ Carandiru ที่เต็มไปด้วยความโกลาหลและการนองเลือด ปิดท้ายด้วยคุก Tadmor สัญลักษณ์แห่งความตายและอำนาจมืด คุกเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความโหดร้ายของระบบการลงโทษ แต่ยังสะท้อนให้เราเห็นว่าเมื่อมนุษย์ถูกตัดขาดจากเสรีภาพและความหวัง ความสิ้นหวังสามารถเปลี่ยนสถานที่กักขังให้กลายเป็นขุมนรกบนดินได้อย่างแท้จริง คำถามคือ หากคุกถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมความชั่วร้าย แล้วใครกันล่ะที่จะควบคุมความโหดร้ายที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์เอง